นมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
วันนี้เมื่อวานนี้ปู่โทรมาบ่ได้รับเจ้าค่ะ
ว่า
จ้า จังไดค่ะปู่มื้อสันข้าวยังเจ้าค่ะ
น้อยละ
ท่านได้สันบ่ค่ะปู่
ยังน้อย
โอ้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเสียงปู่ค่อยๆอยู่ไกลโทรศัพท์บ่
แม่น
โอ้เอาใกล้ๆให้ได้เจ้าค่ะสัมภาษณ์ได้นี่ค่ะปู่
ว่า
ค่ะ สัมภาษณ์เอาเลขเอาไปนั่งเลขน้องเทวดาหน่อยเป็นจังไดเจ้าค่ะ
ว่ามันได้อยู่มันสิออกบ่ใช่ไหม
ได้บ่ค่ะปู่
ได้อยู่
โอ้ค่ะ เป็นตะมันใจคืองวดก่อนบ่ค่ะปู่
เสียง เสียงมาก่อนหมดเลย
โอ้เสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะปู่เนาะถ้ามักก็ค่อยลงทุน
ได้แล้ว เสียงมันถ้ามันเข้าคือโอเคแล้ว
ค่ะ เสียงปู่ค่อยๆ ค่ะไปนี่เฮาไปนั่งเอาเลยแม่นบ่ปู่บ่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์เฮ็ดหยังแม่นบ่เจ้าค่ะ
บ่
อืมค่ะ ให้มานั่งเอาแล้วเพิ่นก็มาบอกเป็นโตเป็นตนเลยแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นมันบอกเป็นตัวเป็นตนเลย
โอ้มาบอกเป็นโตเป็นตน ค่ะเอา
มันบอกคือเลขลาวขนาดมันออกอย่างออก30บ่
โอ้ ค่ะแม่นให้20เต็มเข่งๆเลยปู่20เข่งๆก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้อยู่ซื้อ10ซื้อ20ซื้อ30จังซี้ปู่ได้อยู่
แม่นอยู่ผู้สลาด
ค่ะ บัดนี้
ออก30
ค่ะเลขลาวมื้อนี้ได้นำบ่ค่ะปู่คะ
มีเลขลาวก็มีบ่
มื้อนี้เลขลาวเด้อค่ะปู่มื้อนี้
มีวันพุธเนาะ
ค่ะแม่นๆ มื้อนี้วันพุธมีเลขลาวพร้อมเจ้าค่ะ เลขลาวนี่ปู่คำนวณหรือว่า
เฮ้ย
เฮ็ดสูตรคะ โอ้เฮ็ดสูตรหรือว่าฝันเว้าผิด
ส่วนมาก
<laughs>
ส่วนมากเสียชีวิต
โอ้นิมิตแม่นบ่ค่ะเลขลาวนี่คือนิมิตเอาเลย
และ แม่น
บ่เกี่ยวกับเลขสูตรเลขหยังแม่นบ่ปู่
บ่คัน บ่
โอ้
คันฝันว่าไป ประเทศลาวล่ะ เขานั่งฟังเลขลาวอยู่แล้วไปนั่งฟังเขาว่าออก20ว่าซั่น
โอ้มัน
ที่จำผิดบ่วุ่นว่าออก30
ออก30แต้มเดียวหนึ่งเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะแต้มเดียวแข็งๆ บัดนี้งวดนี้ได้นิมิตเลขลาวนำบ่ค่ะปู่
จังว่ามันเป็นเลขลาวเลขไทยแต่ว่าขอเลขไทยนี่แหละมันสิเป็นเลขลาวก่อน
โอ้ โอ้ขอเลขไทยขอเลขไทยแม่นบ่ปู่
แม่น
ค่ะ ขอนำกุมารเทวดาน้อยเมื่อคืนนี้บ่ค่ะ
แม่น
บ่เพิ่นมาเพิ่นย่างมาบอกเพิ่นมาบอกเลยบ่ปู่เพิ่นย่างมาบอกเลยบ่
มาบอกเลยล่ะมาบอกจังซี่จังไดจังว่ามาลักษณะแบบนี้
ค่ะ อืม
ต้องให้เสียมันก่อนมื้อแลงถ้ามันฝันดีก็จังคือจัง
โอ้ โอ้ จังย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะปู่เนาะ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้เพิ่นมาบอกปู่ว่าจั่งใดแหน่เจ้าค่ะ
มันนั่งรถมาเลยตามคนว่า
ว่าจั่งใดก็ค่ะปู่
มันนั่งรถไฟรถมา
ฮะ
มันนั่งรถไฟรถมาบอกนะ
โอ้น่ะ
มาฝากบอกเรา กลับไปเลย
ว่าจั่งใดก็ค่ะ ฟัง
มันนั่งรถเก๋ง
โอ้เพิ่นนั่งรถเก๋งมาบอก
แม่น
โอ้เพิ่นนั่งรถเก๋งมาบอกเพราะว่าเสียงโทรศัพท์บ่ค่อยได้ยินเสียงปู่แหมค่ะ
นั่งรถเก๋งมาบอกแล้วก็กลับไปเลยนะ
โอ้นั่งรถเก๋งมาบอกแล้วก็ไปเลยบอกเป็นโตแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
บอกแล้ว บอกแล้วมันไปเลย
โอ้เพิ่นให้ตัวใดค่ะปู่ค่ะ
693
693
แม่น ตัวเรียกมัน
693 อืม
ตัวเรียกมันที่กลับมาดูนะต้องบอกว่ามันกลับไปเลยนะ
อืม มันสิเป็นซื้อเลขลาวได้บ่ค่ะปู่ตัวนี้
มันก็บ่แน่นะคือเล่ามันอะไรเพราะมันขอของมันหัวใหญ่เนี่ย
อืม โอ้ค่ะ693เนาะปู่เนาะเทวดาน้อยบอก
แม่
เพิ่นขี่รถเก๋งทะเบียนหยังมาบ่ซั่นปู่เอาทะเบียนรถนำบ่
เดี๋ยวเรามันก็เป็นไงล่ะมันก็ขี่รถคันนั้นมาแหละ
คันใดคันของปู่หั่นบ่
ว่ามันก็ขี่ไอ้รถคันทะเบียน ที่มันบอกมาล่ะทะเบียนเดียวกัน
โอ้ทะเบียนเดียวกันคือ693นี่เนาะ
แม่
อืมค่ะ โอ้ก็
เลขที่มันที่มาน่ะที่69
มี69
69 693มาเลขสี่ตัว
เออ มีเลข
9693
969 9
3 9693
9693อ๋อค่ะ9693เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ สิบ่คักอยู่ว่าตัดเล่นถ้าเป็นทางพี่ก็สิเล่นเลข4โตปู่แต่ทางอุบลเล่น6โตบ่ปู่
แล้วแต่ในเฟซเล่นสี่ตัวสามตัวแล้วแต่
โอ้แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามที่ว่ายกครูขอเทวดาน้อยแล้วนี่ มีความมั่นใจบ่ค่ะปู่ คือสิคือคู่เทื่อบ่
มันก็ให้นั่งซ้ำเบิ่งอีกคืนหนึ่งก่อน
โอ้ ให้นั่ง
ว่าสิเสี่ยงเบิ่งว่ามันสินิมิตดีบ่ ถ้านิมิตดีคือฝันเลย ฝันเป็นตัวเป็นตนมันก็อาจสิแม่น
ค่ะ ต้องย้ำ ต้องย้ำอีกเทื่อหนึ่ง
ถ้ามาบอกสิมันก็ว่าบ่น่าพลาดนะ
โอ้ ถ้ามาบอกแบบนี้ก็บ่น่าพลาดเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
ถ้าผู้ใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ทะเบียนรถเต็มๆ นี่ก็สิเป็น 9693 แต่ว่าปู่จับออก ฮะ
มันขี่มาบอก ทะเบียนรถเนี่ย
ค่ะ
มันบอกแล้วมันก็ไปนะ เอาหามันกลับมาบอกทะเบียนกู ลูกมันตัวนั้นขี่มา
ค่ะ
เดี๋ยวจังหวะนี้มันสิกลับบ่ซั่นดอก มี
โอ้
เนาะ
คล้ายๆ กับว่าขี่มาบอกแล้วก็กลับไปนี่ ย้านเลขกลับบ่ปู่
แม่น ถ้าบ่กลับก็มันอาจสิลดแน่แต้ม เพราะว่ามันเป็น 92 93 สิเป็น 92 สินะ
โอ้
มันก็กลับนะ
จังใดก็คันบ่ซั่นก็ 39 เนาะปู่เนาะ
แม่น 39 92 ลดนำแน่แต้ม
โอ้ ลดแต้มลงแต้มเนาะ ถ้าเป็น 94 เป็นไปได้บ่ปู่ เพราะว่าปู่ฝันเห็นช้าง
มันกลับ มันกลับ
โอ้ มันกลับ แค่กลับก็สิเป็น 92 เนาะปู่เนาะ
แม่น 93 92
93 92 ค่ะ ก็สิ ถ้าฟังความฝันแล้วพี่น้องเฮามักหรือว่าตีเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาบอกเนาะปู่ ค่ะ ซอยกันแปลเนาะปู่เนาะ ว่าสิลดหรือสิ
เสียงเบิ่งว่ามื้อแลงว่านี่ฝันดีคือไอ้โทรบอกเราว่า
ค่ะ
ชัวร์หรือบ่ชัวร์
โอ้ สิชัวร์บ่หรือบ่ชัวร์เนาะปู่เนาะ ถ้าชัวร์นี่ก็คือนำมันเลยเนาะปู่
บ่ เหน็กรถเลยครับ
ฮะ
เหน็กรถแล้ว
เหน็กรถเนาะปู่เนาะ <laughs> ค่ะ ถ้ามันชัวร์นี่คือเหน็กเลยเนาะปู่เนาะ ตัวนี้เหน็กเลยเนาะค่ะ
แม่น ฝันดีคืออาจคนแหละ
ค่ะ ฝันดีค่ะ ค่ะ
ฝัน ไปโทรไปบอกโยมเพิ่นดอก ผู้เพิ่นฝันแม่น เพิ่นเสี่ยงแม่นว่าเขาบ่เขาเพิ่นสิฮู้เลย
โอ้ มีผู้คัดกรองให้อีกเทื่อหนึ่งอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่น มีเพิ่นฝันดู บางทีเพิ่นว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ว่า ถ้าแม่นเพิ่นก็ว่าแม่น ถ้าว่าบ่แม่น บ่แม่นเด้ออาจารย์เพิ่นก็ว่า
โอ้ แสดงว่ามีผู้คัดกรองเลขให้อย่างดีเนาะปู่เนาะ ว่ามันสิมาตัวนี้บ่เนาะค่ะปู่
แม่น ลาวเสี่ยงแม่นเลข
โอ้ ค่ะ โอ้ ให้ว่า โอ้ย คือดีคักแท้ปู่ มีฮอดผู้คัดกรองให้พร้อม โอ้ เข้าท่าเนาะปู่เนาะ เออ ถ้าเพิ่นว่าบ่แม่นนี่ เฮาก็บ่แม่นเด้อนี่ เฮาก็สต็อปไว้เลยแม่นบ่ปู่ ไม่ต้องลงทุน
แม่น บ่ต้องซื้อเลย
บ่ต้องซื้อเลย ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงนี่คือนั่งเสี่ยงอีกรอบหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่นๆ
แล้วก็สิให้ผู้เพิ่นคัดกรองเลขนี่ไปคัดกรองอีกเทื่อนึงว่าเป็นตานำหรือว่าเป็นตาอัดบ่เนาะปู่เนาะ เป็นตาเหน็กบ่
แม่น มีอีกหลายมื้อดอก
ค่ะ ยังอีกหลายมื้ออยู่ค่ะ เอฟซีก็รอต่อไปเนาะค่ะ ว่าเพื่อที่ปู่เฮา เทวดาน้อยมาแล้วนี่มาคัดกรองอีกเทื่อนึง เพื่อที่สิบ่ให้เอฟซีได้เสียเงินเนาะปู่เนาะ
แม่นๆ
อ๋อ ก็สิให้มันคัดเน้นอีกเทื่อนึงว่ามันเป๊ะ มันคักก็ค่อยลงทุน
เท่านั้นแหล้ว
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวแอดสิตามต่อเกาะติดสถานการณ์เนาะค่ะ เพื่อที่สิเอาตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ก่อนให้เอฟซีลงทุน ขอคัดกรองอีกจักคืนหนึ่งก่อนเนาะค่ะ ปู่เนาะ
มื้ออื่น ค่ะ มื้ออื่น มื้อก็สิได้
ค่ะ โอเคปู่